สวัสดีครับอาจารย์เก๋พารวย
นี่เฮีย
ทักผิดเยอะทักผมอาจารย์เก๋อะ
ไปเข้ารายการอะไรดีกว่าสวัสดีครับปุ๊
ไปไปไปเอากินข้าวก่อน
อะไรกัน
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายไปกินหิวเออไปกินข้าวก่อน
จะทำได้
ไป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 
อะไรพามาไหนเนี่ย
กินข้าวก่อน
กินข้าวแล้วเมื่อไหร่จะได้ถ่ายคลิปอ่ะ
กินดิเฮีย กินข้าวหิว
เอาเอาคิดได้เออ ผิดเอาเด็กเด็กใครเนี่ยเด็กไอ้คิดอีกแล้วเหรอ
เด็กไอ้คิด อืมตัวเองชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ย ไหนนะพี่อะไร
ผมสอนสอนผมปรุงน้ำจิ้มหน่อยได้ไหมครับ
มีป้ายบอกอยู่นะ
อ๋อไอ้ควายมันก็ดูเอาไอ้เก๋เขาบอกงี้
อุ้ย ก็สอนให้รู้จักกับคำว่ารักอะพอได้
เอียงอย่างนี้เลย
ดีไหม
อร่อยอร่อยร้านนี้อร่อย
ไม่กูหมายถึงคนข้างหลังมึงข้างๆมึงมีแฟนยังครับเนี่ยโทษทีครับ ไม่มีแฟนเหรอ
มีผลมีแต่ผัว
นี่ นี่ตัวใหม่นะไม่เคยกิน ของจีน
ชื่อว่า
แห้วลอยขี
ก็ คนไม่เคยกินโคตรแก่ดูดิแดกกินใหญ่เลย อร่อยปะ
อร่อยเนี่ย
เออ
ได้อยู่
เหมือนบ้านนอกอะไรมาพามากิน
มันนอกไม่เคยกินเนี่ยหม่าล่า
นี่สายพานเขามีมาเป็นกี่ปีถึงปี
ไว้ โอ้โหเขามีสมัยผมอยู่ฉงชิ่ง
คง
เบิร์ดเพื่อนมึงเหรอ
ไม่รู้นะไม่หยิบแล้วทีควันตีเขาหน้ามึงหมดแล้วเนี่ย ประหยัดซะด้วยกินแต่เห็ด
รู้จักก็
รู้จัก
ไม่รู้จักก็วันนั้นเราไปตีหม้อเลี้ยงอยู่
อ่า
เลขหลักนะครับจับจับอันนี้นะครับไม่ใช่อันนี้ ผมเราได้รางวัลเลย
อ๋อพี่จะเลี้ยงใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีว่าโตโตแล้วดูแลตัวเองเตัวเอง
อิ่มแล้ว
โอ้ข้างในถ่ายยากที่ผายเลยเสียงดังก็ไม่ได้ด้วย
เอาเหรอ
สวัสดีพี่ๆเขาดีกว่านี่หยิบไปเลยสามลูก ห้าเก้าหกเฮ้ยสวยนะ
สวยนะ อะไรพี่เก๋ยังไง
เก้าสี่สี่นี่
ไหน
นี่เก้าสี่สี่
เอาเอางี้เลยเหรอ
เอางี้เลยเดี๋ยวเรามาดูเลขรองกันดีกว่าครับมึงเอาเอามึงเอาไข่พวกมา
เฮ้ย มันของจริง
อันนี้ไหมมาดูบินดิงั้นไม่เอาเอาตรงนี้
เอา
ก็เอาด้วยไงห้าสองคู่หนึ่งสองเจ็ดอันหนึ่งศูนย์แปดอันหนึ่งนี่ได้แล้วเลขรอง
นี่เขาเรียกว่าเลขอะไรเลขเลขวอล์กเหรอ
จะดูแล้วกู
เลขวอล์กเลขวอล์ก
อ๋อให้ให้เลขแบบวอล์ก
แม่งบ้านนอกที่ผ่านไม่เคยกินหม่าล่าสายพานแล้วดูด้วยเนี่ย
มา
โอ้โห
ทำไมอ่ะ จะได้รู้ไงว่าเราไปกินหม่าล่ามา
อ๋อกลัวเขาไม่รู้ว่าเราไปกินหม่าล่ามา
โชว์เพื่อนได้เนี่ยเอ้ยกูไปกินมาแล้วนะเว้ยเป็นดาเมเชียนเลยจัดที่ไหน อ่ะในที่สุดก็ต้องกลับมาบ้านเป็นไงละมึงไอ้เบิร์ดเลขไขว้จากอาจารย์เก๋ครับนี่เครื่องนี้นี่ซื้อมาวันแรกออกเลยนะ
เหรอ
จริงปั่นเลยดีกว่าครับ นี่ได้แล้ว
อุ้ย
เฮ้ยอะไร
แปดห้าเฮ้ยสวยนะ
สวยนะ
อีกอันหนึ่งครับจะครบแล้วฮะ
เฮ้ยวันนี้ปะเนี่ยชิบหายนึกว่าปั่นน้ำแข็งใส
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วนี่ไงหกเจ็ดโอเคหกเจ็ดงั้นเดี๋ยวแถมเลขสามให้อีกเลข
เพราะอะไรสามมาจากไหน
มันยังไม่มีในกระดานนี้
สรุปเลย
อ่ะกูสรุปเลยแล้วกันเลขหลักนะครับหกศูนย์ห้าครับห้าเก้าหกเก้าสี่สี่ฮะเลขรองมีห้าสองสองเจ็ดศูนย์แปดนะฮะสวยๆเลยเลขไขว้แปดห้าหกเจ็ดแล้วก็สามนี่เดี๋ยวเอาไปไขว้กับอะไรก็ได้หมดเวลาของจารย์เก๋พารวยแล้วฝากตีกระดิ่ง
อ่ะ
smoking พันลำ everyday ให้กับจารย์เก๋และเพจผ่านด้วยนะแล้วก็ฝากช่วงอื่นๆด้วยสปอนเซอร์คนไหนอยากเข้าติดต่อเข้ามานะฮะ
ถ้าถามว่าคลิปนี้ได้อะไรนะฮะคลิปนี้สอนให้รู้ว่าการไปกินหมาล่าอย่าใส่เสื้อขาวนะครับ
ได้เลย ไอ้เหี้ยเป็นดาเมเชียนเลยครับ
เลอะเทอะ